ครับตัวใหญ่
ไซส์ใหญ่
บ่เฮกเลยบ่เฮก
ลงไปโน่นแล้วโน่น
โอ้พ่อใหญ่เด้อพ่อใหญ่
ก่อน
เว้ากันซื่อๆ
ตักเลยตักเลยลงไป
โอ้ย
ลงไปเลยลงไปเลย
โอ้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  ตัวใหญ่เด้อพ่อใหญ่ โดนโดนโดน
ถ้าพ่อทีเดียวมาได้
มาแล้วจ้าพี่หลาม
ไซส์ใหญ่
โอ้เอามาใกล้ๆกล้องหน่อย โดนครับโดน
โดนไหมโดน
มาแล้วครับ แต้มที่สอง ของอาจารย์จักร ของกอยถือมาแล้วครับ
ยังไม่ได้ลงคลิปก่อนนะ นานประมาณสัก <laughs> หลังที่ 3-4 วันก็เลยแหละ ไปลง
แล้วว่า อ้อ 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 อ้อเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม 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 แล้วว่าพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิม แล้วว่าพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิม พี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบ กันอีกแล้วกับช่อง เล็กฟิชชิ่งยาลา และก็บ่าวเด็กใต้คนเดิม แล้วก็เฉิมกองกอยนะครับ แล้วก็ทีมงาน ตกปลานะครับ ก็ ค่ำคืนนี้ก็คือจะพาท่านผู้ชมมาตกปลาสวายนะครับหมายก็หมายเดิมนะครับ ที่ว่าผมตกตอนกลางวันนะครับ ก็จะได้หรือเปล่า รอลุ้นกันนะครับผมจะสุดยอดไหมครับพี่หลาม
สุดยอดเลยครับพี่หลาม
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ไซส์ใหญ่
บ่เฮกเลยบ่เฮก
ลงไปโน่นแล้วโน่น
โอ้พ่อใหญ่เด้อพ่อใหญ่
ก่อน
เว้ากันซื่อ
ตักเลยตักเลยลงไป
ๆโอ้ย
ลงไปเลยลงไปเลย
โอ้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  ตัวใหญ่เด้อพ่อใหญ่ โดนโดนโดน
ถ้าพ่อทีเดียวมาได้
มาแล้วจ้าพี่หลาม
ไซส์ใหญ่
โอ้เอามาใกล้ๆกล้องหน่อย
โอ้ยตัวใหญ่
โอ้โหใหญ่ครับใหญ่
โอ้ตัวนี้ใสสวยงาม
อืม
เฮ้ยบัด
แน่นอนเลยครับ
ใหญ่เลย
ใหญ่ใหญ่อะไรไม่ใหญ่ผือ
โอ้ย ไข่ไหมจากกัน
ครับทีมงาน มาตก ตั้งแต่กลางวันแล้ว เอาดินด้วยดิน มาเรามาไม่ถึง15 นาที โดนเขาแล้วครับผม แน่นอนเลย
พี่มีตาเบ็ดเบอร์นี้ไหม ตาเบ็ด
แล้วของจักเบอร์อะไร
เบอร์6
เบอร์6ของผมใหญ่กว่า
ไม่ถ้ามีตาเบ็ดเอาตาเบ็ดมาเดี๋ยวผมตักขาไก่ให้ ไม่ต้องไปซื้ออยู่ ซื้อแล้ว
ใช่
ขาไก่
มา
ของพี่อะไร
ขาไก่มีขายไหม มีขายกันเนี่ย
ยังไม่ได้ไปซื้อสิ
ไม่ถ้าว่ายังไม่ได้ซื้อหาตาเบ็ดแบบนี้มาก็ได้ ขนาดนี้
ครับท่านผู้ชมครับ
เบอร์อะไรอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวผมตักให้
มา
เบอร์อะไรอ่ะ
ลงเบ็ดได้แค่15 นาทีนะครับ
ไหนแบบไหนครับขอดูหน่อย อ๋อแกบอกว่าแกทำให้
ติดตัวเลยครับ
หัว
อ๋อ
ถาม
ตามแบบให้แก
อาจารย์จักรได้เลยครับใช้ตาเบ็ดขนาดไหน
หัว หัว
โอ้ไปล่างหน่อยเลย
หัว หัว
ฝีมือ
หัวล้านเลย
นี่ตาเบ็ด
ไม่ใช่หัวล้านเลย
ตักให้
ผมปลูกไม่เป็นสักอย่าง
โอ้
หาตาเบ็ดมาตาเบ็ดเบอร์6
ตาเบ็ดนะ
เบอร์6เบอร์7ก็ได้ใหญ่ใหญ่กว่านี้สักหน่อยนึงก็ได้
เอาไหมอาจารย์จักร
แต่ว่าอย่าให้เล็กกว่านี้นะ
ครับได้ทำให้
เดี๋ยว
เบอร์7
ผมตักให้เอามาสักกี่ตาก็ได้เดี๋ยวตักให้
โอเค
เพราะว่าเอ็นมีไงไม่ต้องเอาเอ็นมาเดี๋ยวเอาตาเบ็ดมาอย่างเดียวพอ
มาแต่ตั้งกลางวันแล้วยังไม่ได้สักตัวที ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆต่อไปครับผม เดี๋ยวสักพักก็ได้ อาจารย์จักรแน่นอนจริงเลยอาจารย์จักร
อาจารย์สุดยอด
สุดยอดเลย
บอกแล้วอย่าให้ออกโรงดิ
ยอมเลยสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
10 นาทีอ่ะนะ
กลางวันได้ไป5 ตัว ตอนนี้ตอนค่ำ1 แต้มครับ
เราเป็นชั่วโมงยังมากระดิกเลย
โดนแล้วครับแต้มที่2ครับ
สอง
โอ้โห บ่าวเด็กใต้คนเดิมลงไปในน้ำนะครับ อาจารย์ใหญ่ แน่นอนครับ
ตักปลากาอ่อน
โอ้ โดนเข้าแล้วครับ
โอ้ติดแน่นลูก หักแล้วนี่
เอาขึ้นมาก่อนเลย
เด็กติดอยู่ตัว ลากอะไร
ติดอะไรคุณ
กบนะ
ติดกบด้วย ได้กบมาหนึ่งตัวครับ
เราได้กบด้วย
ติดตัวกบ
อ๋อ คนละกบกันนะครับเข้าใจผิดเลยกี้
เอา
สวยๆครับ
สวย
มาแล้วหนึ่งแต้ม
สวยงามตามท้องเรื่อง
มาตั้งแต่ กลางวันแล้วครับเพิ่งมาได้ หนึ่งตัวครับผม
เฝ้าตั้งแต่กลางวันแล้ว
โอ้ย
อ้าวตาย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
พอได้พอได้ ตัวนั้นใหญ่กว่านะ ตัวนู้นใหญ่กว่า ตัวนั้นใหญ่กว่า
สมหวังแล้วครับ <coughs> สมหวังล่ะ
ได้กบมาต้นหนึ่งครับ
โอเค
<laughs> ได้กบมาต้นหนึ่ง
ผมนึกว่ากบนู้
สายพีเลยใช่ไหมเมื่อกี้
สายพี่
นั่นแล้วว่าทำไม นั่น
ประสบความสำเร็จครับ มาตั้งแต่ 11 นาฬิกา.00 น.บัดนี้ได้เวลา2 ทุ่ม
เวลา2 ทุ่ม
3 ทุ่มแล้วตอนนี้ก็ 21 นาฬิกา 30 นาที แจ็คพอตแตก
พอตีพอลงน้ำ
แตกแล้วตอนนี้แตก
แตกแล้วแตกแล้ว
ได้ออก
วันนี้แตกแน่
โดนไหม
ไม่ทัน
โดน
โดนโดนโดนครับโดน
โดนไม่โดน ไม่ทัน
โดนครับ
โดนเลยพี่จักร โดนเลย
เบามาเลย
แต้มที่สองครับมาอีกแล้วครับผม
ขอหรือทางโน้นนั่นสาย
โอ้โหอาจารย์จักรแน่นอนเลย
ปันเดี๋ยวพี่
ชัดเจนเลย
อ๋อสายฟันไง ว่าเลย ได้ไหม
มาแล้วครับผม
สาย
หลดตายตาย
เดี๋ยว
ตายเชิมเลยตายเชิม เชิมห่วงแล้วพี่ที่สะท้อนแสง
กว้างไป
โอเค
ในน้ำเลย
ลงแล้ว
เอาลงได้
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้อง โอ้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 นู่นครับ เจิมส่งไฟไป
ฟันเขาไป เดี๋ยวตั้งแป๊บไปก่อนตั้งแป๊บไปก่อน
มาแล้วครับ แต้มที่สอง ของอาจารย์จักร
โอเคขอบคุณครับ
ตากล้องไอแล้วครับ
ใหญ่กว่า
ไอกุ๊กกุ๊ก โอ้ ยอดเลยครับผม
กลืนเลย กลืนลงคอไปเลย
หน้าเมื่อยเฉิมเลยแต่ว่า
วิ่งมือจริง
เฉิมหน้าเหมือนเฉิมไหม
ได้ตัว
ทำนั้นเลย
เป็นไว้แกดูเลย
ตอนนี้ก็ รวมทั้งของทีมงานด้วยก็3ตัวแล้วครับ ของอาจารย์จักร2ทีมงาน1
ใสสวยงาม
สวยสวย
เอาใส่ถุงไปเลยพี่ เอาเลย
เอาพี่เอาเลยอันนี้
ปันกัน
เอาไปใส่ถุงเลย อันนี้อาจารย์จักให้แบ่งๆกันเอาไปจำแกงส้ม
สนุกสนุก
เอา ว่าไหนเลย
ครับไม่นั่งเล่หน้าเลย
ก็แบ่งให้ไป1ตัวนะครับทีมงาน เห็นมาตั้งแต่กลางวันแล้วยังไม่ได้สักตัวครับ ก็น้ำใจนักกีฬานะครับ แบ่งปันกันครับผม เล็กๆน้อยๆครับ
ด้วยกับผมไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว
ได้กินแน่นอนครับ อาจารย์จักร
วันนี้เบิดได้5 ตัวผมแบ่งกันนะ
แบ่ง
แบ่งกันนะเดี๋ยวเราไปตัวเดียว
ผมว่าไม่ได้กิน
ดูครับท่านผู้ชมดูครับสะท้อนแสงเลยครับผมโอ้โห
ไอ้ลายนั่นเลยครับ
อ๋อ
ตีทุ่มเยอะไปฟัง
เล็กพิชชิ่งก็เป็นตากล้องครับ ถ่ายเก่งอยู่คนเดียวครับผม
แต่ที่ของเราก็
ไม่มีใครยอผมยอเองนะครับ ไม่มีใครชมผมชมเองครับ อะไรเชิม
เจิมลากแล้วนะ
ไม่พี่
ไปตั้งใกล้น้ำมันลากลงโน่นลงอดแล้วแหละ ตรงนี้เรามาดำหาแล้ว
ค่ำคืนนี้ก็เยอะครับ
ลุ้นกันอีกครึ่งชั่วโมง
ทีมงานมาตกปลา
อีกชั่วโมง
เดี๋ยว
ประมาณ
มีเวลาเหลืออีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
10 ทุ่มก็จบแล้ว
เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับบ้านนะครับท่านผู้ชม
ถึงกับมันไม่ค่อยกินเลย
เวลาหมดครับปลาไม่กินครับผม ปลาออกไปออกเดทครับดึกๆ เหมือนกับคนนี่แหละดึกๆชอบออกเดท นี่ ตัวจ้าบเลยนี่ชอบออกเดทกลางคืนดึกๆนั่งหัวสะท้อนแสงครับผม
ครับท่านผู้ชมก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มาตกปลาสวาย หมายเดิมนะครับ ก็ ถือว่ามีผลงานนะครับ ก็ได้ไป3ตัวนะครับ ก็วันนี้ผมได้มา2ตัวนะครับ ปลาสวายก็ให้พี่ๆน้าๆที่มาตกปลาด้วยกันนะครับ ไปแบ่งปันนะครับ1 ตัวถือว่ามิตรภาพนะครับท่านผู้ชม
แบ่งไปให้หนึ่งตัว ครับ
ก็
เชิญเอามาโชว์ไหม
เดี๋ยวจะถ่ายปลาให้ดูตอนท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลากันก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กฟิชชิ่งยาลาและก็บ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันก่อนครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อยู่เฉยเลยเหยื่อ
เอาครับท่านผู้ชมครับ ก็สรุป ผลงานนะครับผลงาน ปลาสวายนะครับ เชิญกองกอยถือมาแล้วครับ
ด้วยมาผมตอนที่ยังไม่ได้ลงคลิปก่อนนะนานประมาณสัก <laughs> หลังที่ 3-4 วันก็เลยเลย ไปลง
ครับผลงานทั้งหมด3ตัวครับก็แบ่งให้พี่ นานาไป1ตัวนะครับ นะครับมาตั้งแต่กลางวันนะครับ
โอเคครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนานาด้วยครับเที่ยวหน้าขอให้ได้เยอะๆนะครับ
เอาใส่ถุงเลยครับครับ
ตัวใหญ่
โอเค
หรือว่าจะเอาไปสอง
ไม่ครับครับครับ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปอีกไหมอ่ะคนละตัวไปเลย
มาครับได้เลยครับพ่อ
ได้นะพ่อนะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคโชคดีไม่มีหนี้ครับผม
ครับขอบคุณมาก
<laughs> เดินทางปลอดภัยครับผม ก็เจอกันใหม่ครับ
ไม่มีนี่
เสียงกองกอยครับ
พรุ่งนี้มาไหม
ยืนหัวล้านหัวแววอยู่ครับผม
ถ้าวันนั้นก็ประมาณ9 ครึ่งเนอะ10 20ก็ได้ถ้าวันนั้นปลามันจะกินช่วงนั้น